ส่วนภาพรวมสถานการณ์ในประเทศตอนนี้เนี่ยท่านโฆษกรัฐบาลก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่านายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งให้เดินหน้าฉีดวัคซีนประชาชนให้ได้ครบโดสพร้อมทั้งต้องตั้งการ์ดนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโอไมครอนขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเนี่ยนะครับวันนี้ถือว่าต่ำสุดในรอบ 5 เดือนต่ำกว่า 5,000 นะครับ คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกกลับมาระบาดซ้ำ โดยเฉพาะในทวีปยุโรป แม้หลายประเทศฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มครอบคลุมประชากรจำนวนมากแล้วก็ตาม ซึ่งรายงานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทั่วโลกได้ดำเนินการฉีดแล้วจำนวน 7,840 ล้านโดสใน 205 ประเทศหรือเขตการปกครอง อัตราการฉีดวัคซีนล่าสุดอยู่ที่ 34.1 ล้านโดสต่อวัน ขณะนี้ทั่วโลกยังมีความกังวลในเชื้อโควิดกลายพันธุ์ตัวใหม่โอไมครอน ที่พบในทวีปแอฟริกาตอนใต้ที่กลายพันธุ์หลายตำแหน่งถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่รุนแรงสามารถหลบภูมิคุ้มกันได้ทำให้ติดเชื้อได้รวดเร็ว ในส่วนของประเทศไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เฝ้าระวังและกลั่นกรองเป็นพิเศษไม่ให้เชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอนเข้าประเทศได้ ล่าสุดมีมาตรการห้าม 8 ประเทศที่มีการพบและเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ดังกล่าวเดินทางเข้าประเทศไทยแล้ว ได้แก่บอตสวานา เอสวาตินี เลโซโท มาลาวี โมซัมบิก นามิเบีย ซิมบับเว และแอฟริกาใต้ครับ
ในส่วนของประเทศไทยขณะนี้เนี่ยภาพรวมแผนการบริหารจัดการและการฉีดวัคซีนโควิด -19 ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ รัฐบาลเร่งเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับทุกคนทุกพื้นที่ โดยวัคซีนมีเพียงพอสำหรับคนไทยทั้งประเทศนะคะ และทุกชนิดผ่านการอนุมัติโดยองค์การอนามัยโลก และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของไทย สามารถสร้างภูมิต้านทานป้องกันโควิดที่มีอาการได้ถึง 80-90% ค่ะสามารถสร้างภูมิต้านทานป้องกันโควิด -19 เห็นผลลัพธ์ในการลดอัตราติดเชื้อรุนแรง หรือป่วยหนักได้เป็นอย่างดี โดยวันนี้นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อนั้นลดลงอยู่ที่ 4,753 ราย และยอดผู้เสียชีวิตลดลงเหลือจำนวน 27 ราย ซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบ 5 เดือนที่ผ่านมา อัตราการเสียชีวิตนั้นลดลงเหลือ 0.99% ยอดผู้ป่วยที่กำลังรับการรักษาอยู่ที่ประมาณ 70,000 รายจำนวนเตียงรักษามีปริมาณที่เพียงพอ ขณะนี้ก็มีการใช้เตียงเพียง 1 ใน 3 เท่านั้น โดยข้อมูลการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 ถึง 28 พฤศจิกายน 64 มีการฉีดวัคซีนสะสมนะคะอยู่ที่ 92,320,021 โดส แบ่งเป็นเข็มที่ 1 สะสม 48 ล้านราย เข็มที่ 2 สะสม 41 ล้านราย เข็มที่ 3 สะสม 3.3 ล้านรายค่ะ
ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีนสู่เป้าหมาย100 ล้านโดสขอเชิญชวนประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้ครบโดสเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ โดยนายกได้กำชับให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเดินหน้าเคลื่อนที่ฉีดวัคซีนให้ประชาชนไทยในทุกพื้นที่ ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนเข้ารับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและความปลอดภัยให้ตัวเองและครอบครัว ร่วมกันเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ตั้งการป้องกันโควิด -19 พร้อมกับขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคธุรกิจการท่องเที่ยวรับการเปิดประเทศต่อไป